รับแม่
รับโลด
โอ้ย ซอมีแฮงหูยาวโลด โอ้
เติมมาเบอร์ดิบ่ ฮัลโหล
เพิ่นลองโทรติ
คือบ่มีไผบอกจักคน
เพิ่นลองโทรว่ามันเป็นเบอร์ไผ
ฮัลโหล
เพิ่นลองโทรว่ามันเป็นเบอร์ไผ
ฮัลโหล การโทร
มาฟังนี่
วางแล้ว
เนี่ย
กูเขียน
เครื่องมือนะมื้ออื่น
พ่อคมโทรมา
เออ เก่งอามัน
นี่เงินโทรกลับ
ว่ามื้ออื่นเอาเหงามัน
บ่ายโมง
อยากบ่
เออ แสดงว่าข่อยเขียนเบอร์เจ้าให้อีแม่มื้อเช้า ฟ้าวแฮงหลาย เบิ่งติล่ะ เติมแล้ว แต่ว่าไปเติมของมันทุกข้อเนาะ
อ้าว มันก็สิเข้าเบอร์
เขาจังได๋มันถูกหมู่
รูปแล้ว
เราไปเติมมันตู้อันนั้นน่ะ มีบาทหรือไม่รู้ ยืมมาโทรติ ก็คงโทรมา โทรมาถามนะ
มึงเดี๋ยวเรานอนเว้นอยู่
อู้ใส่
หมอนี่ก็มาเป็นนายแบบบัดนี้
เบอร์นี่ล่ะ
ยิ้ม ยิ้มใส่กล้องนี่ติล่ะ แล้วใหม่โทรมาหยังอีก ปึกมื้อหั้น